สวัสดีจ้าทุกคน มาพบกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ในช่องกวางแอนด์กายชาแนล มาพ้อคุณพ่อไพบูลย์นะคะ
เพิ่นกำลัง
กำลังเฮ็ดอิหยังนี่พ่อ
เสาไฟฟ้า
เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่
เดี๋ยวก็บ่มีคน
คือบ่หาผู้มาเฮ็ดซอย เอาขึ้นรถบ่บัดนั้น ให้ซอยอยู่บ่ กาย กาย ออกมาลูก กาย กายออกมา มาหาแม่ มาหาแม่
ออก ออก ลูกออก
กายมาหาแม่ลูก มา เบิ่ง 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 อย่าไปใกล้พ่อใหญ่เด้อ พี่มาเบิ่งผักกับแม่ มาเบิ่งผักกับแม่ พี่ เขามาเบิ่งสวนกับแม่เร็ว มาเบิ่งสวนนะคะ ฝนตกห่ำใหม่ๆ สวนก็ฮก ก็ยังฮกอยู่นะคะ เจ้าของมันก็เฮ็ดหลายอย่าง สวนนี่เป็นสวนของกวางเองนะจ๊ะ นี่ปลูกผักบุ้งไว้ งามขนาดเด้อนี่ แม่พอกินเลยได้นี่แม่ อุ้ย ตอนซ่อนกำลังอัว กำลังงาม เดี๋ยวกินอันนั้นแม่ กินแจ่วฮ้อน มื้อใดหนูหยุดก่อน ช่วงนี้มีงานประจำนะคะ บ่ค่อยได้หยุด หยุดก็หยุดนิดเดียว หญ้าขึ้น ต้นบักนาว อันนี้ต้นบักบวบเด้อพี่น้อง นี่ ต้นบักบวบ เขาก็ปลูกนะคะ ได้ประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละ นี่บักบวบ บวบ พ่อกับแม่เพิ่นเอาข้างมาเฮ็ดให้นะคะ ตอนแรกว่าสิมาเฮ็ดกับเพิ่นนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดก่อน เพราะว่าเจ้าของอันคาไปเฮ็ดงานอยู่ นี่มะพร้าวเตี้ย มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยนะคะ กำลังงาม อันนี้ผักกระจ่อน แม่ ผักกระจ่อนมันคือเป็นจังซี่ล่ะแม่ มันคือเป็นใบกูดๆ ฝนตกนะคะ เฮ็ดอันนี้ไว้ดีๆ มันก็พังหมด ขี้งัว ขี้งัวเจ้าของ คือตอนโรยเมล็ดลง คิดว่ามันสิบ่เกิดหลายปานนี้ เกิดหนาแฮง สิได้ย้อนไปปลูกต่างหาก ผักกาดจ่อน อันนี้มะขาม ขามส้ม ปลูกไว้สองหนาน อุ้ย คือดกแท้ ป๊าด เกิดถี่แฮง อันนี้บักถั่วนะคะ บักถั่ว บักถั่ว ปลูกก็บ่ได้ปลูกแบบให้มันมีระเบียบ ปลูกแบบทันหม่องใดก็หว่านหม่องหั้นนะคะ ผักกาดขาวกำลังเกิด ก็มีหม่องดกหม่องอันนี้แน่ คอยติดตามตอนต่อไป อันนี้ละมุดนะคะ ละมุด ซื้อมาพร้อมดอก นี่ นี่กำลังแตกยอด พี่น้อง หญ้า ฝนตกหญ้ากำลังขึ้น มื้อใดว่าง มื้อใดหยุดพุ้นละ จั่งสิได้มาเอาหุ่นดีๆ งามๆ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานประจำนำนะคะ ม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ บักฮุ่ง อันนี้บักขามหวาน นี่กำลังงาม อันนี้มัลเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่นะคะ อันนี้แก้วมังกรแดง เพาะขายอยู่เด้อค่ะ ตัวนี้เพาะขายอยู่ ลกหญ้าไปนำ อันนี้ก็บักม่วงเพาะเองเด้อนี่ บักม่วง จักสิตายสิยัง นี่ มัลเบอร์รี่สองต้น อันนี้ตะลิงปิง ตะลิงปิง ขอให้รอด แตกยอดแล้ว แก้วมังกร ปลูกนำฮั้วนะคะ ปลูกนำฮั้ว อันนี้ตะไคร้ อันนี้ต้นสลา สลานะคะ คุณยายมันก็เอาหุ่น อันนี้ก็มีบักพริก ต้นบักพริก โอ้ย งัวน้อยเข้ามาลุยสวนเด้อพี่น้อง ไปลูกไป ออกไปลูกออกไป หิวน้ำบ่ แม่ไปอยู่ทางพุ้น หนูสิมาอยู่ทางพี้
เปิดปล่องใหญ่ๆ เลยจ้อย
บ่เห็นบ่จัก มื้อนี้สิมาลงเสาไฟซอยพ่อกับแม่นะคะพี่น้อง ยอดผักขี้เหล็กกำลังงาม
Oh my God.
เป็นตาไปต้มแกงใส่หนังเถอะเด้ พ่อกับแม่ลาวดุดุเด้อพี่น้อง หาแต่แนวเฮ็ด ลูกเต้าว่าบ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดเพื่อลูก อยู่แบบสบายๆก็ได้ แต่ว่าเพิ่นนั่นบ่ หาแต่แนวเฮ็ด พู้นลูกชาย
บ่เอาตัวพ่อใหญ่อุ้มมาโลดเนาะ
ม่วน แล่นเล่นนำนา บ่อึดแต่หม่องแล่นเล่น จูดรถก่อน
ช่วยกัน ช่วยกัน แห้งๆ เอ้ย
มาอยู่ฮ่มพี้ลูก มาอยู่ฮ่มพี้ พี้ ผู้น้อยก็อยากเฮ็ดแต่ซอยเฮ็ดเวียก
น้ำหลายอยู่นะ
เอากายไปเด็ด
ซื้อเป็นฝาบ่ได้ไหน ร้อยละเท่าไหร่ โอ้ โอ้ ฝากะทิบ่ โอ้ มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ
มีแม่ค้ามาขายบักถั่วดินนำเด้อพี่น้อง เพิ่นมาถามซื้อข้าวโพด ข้าวโพดทันได้พอขายอยู่ค่ะ เฮาก็ออกดอก รอก่อน รอก่อน ว่าสิขายเองนี่ล่ะ ต้มขายเองหน้าบ้าน พอสิได้ขายบ่น้อพี่น้อง กาย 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 มาให้แม่กินด้วยลูก อุ้ย บายบาย อ่ะ เอามา เอามาให้แม่ เอามาให้แม่ ขอบ เอ้า <laughs> พี่ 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 ลูกมาพี่
ห่วย คันมีผู้มาซื้อ สี่ฝักบาท โอ้ สี่ฝัก สี่ฝักละสี่
สี่ฝักบาท
เฮ้ย
สี่ฝักบาทบ่ได้หยังเด้ รถคู่ใจนะคะ รถคันนี้เป็นรถที่กวางซื้อให้พ่อตั้งแต่เฮ็ดงานใหม่ๆ พุ้นล่ะ ซื้อรถเก๋งให้เพิ่นคันหนึ่งนะคะ แสนกว่าบาท ไว้เพิ่นขี่ พอยามเกษียณนี่แหละ เฒ่าสองเฒ่าขี่ไปห้างไปนั่นไปนี่ ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องว่าซั่น รถเก๋งมันก็บ่ถืกกับจริตเพิ่นบัดนี้ ก็ยังมีผลไม้ป่าอยู่นะ บักตองแหล่ง บักตองแหล่งนะ กำลังเป็นดอก นี่บักตองแหล่ง แซ่บเลยพี่น้อง ผลไม้ป่าตะกี้ อันนี้บักเล็บแมว บักเล็บแมว อันนี้ต้นพะอุง มันมีกลิ่นอายของความลูกทุ่งอะพี่น้อง มันเป็นโมเมนต์ที่แบบสบายใจแฮง เวลาอยู่นำไฮ่นำนา หลงรักเลยแหละค่ะ หลงรัก หลงรักบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ฮังมดแดง เป็นตามีเห็ดปวกเนาะพี่น้อง อันนี้ต้น น่าจะเป็นต้นลำดวนนะคะ สองข้างทาง ต้นไม้ มีต้นไม้ ยังมีความแบบเป็นธรรมชาติ ยังมีความเป็นป่าอยู่นะคะ คือเฮาควรจะอนุรักษ์ คันไปสูนมันจะเป็นจั่งใดแม่
โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นก็
คันเหรอ คันไปสูนมันสิคัน กกน้ำเกลี้ยง อันนี้กกบักโม่งแม่นบ่แม่ แม่นบ่ นี่
ต้นโม่ง
ต้นโม่ง
Oh my God.